เกิดเป็นเทวดาก็ยังโดนด่าประนามยามหมิ่นเกื้อกูลให้คนทำกินทั่วแคว้นแดนดินสิ้นทุกแห่งหน เกิดเป็นเทวดาต้องทนคนด่านินทาว่าบน พอถึงเวลาหน้าฝนพระพิรุณเบื้องบนก็เริ่มต้นสั่งงาน เชิญท่านเลขามาทางนี้หน่อยสิ
ขอคารวะท่านพระพิรุณผู้เป็นใหญ่ใต้เท้ามีอะไรจะให้ผมรับใช้ท่านเหรอครับ
อืมมีนี่เข้าหน้าฝนแล้วท่านจงไปบอกท่านพายุแม่เมขลาท่านรามสูรให้เตรียมเครื่องมือทำฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าไว้พร้อมและให้นางฟ้าเทวดาทั้งหลายเตรียมตัวกลั่นน้ำฝนไว้ให้คนบนโลกทำไร่ทำนากัน
ครับท่านผมจะรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้
เออดีอีกสักครู่ผมจะไปตรวจงาน ตรวจงานพลันทันใด พระผู้เป็นใหญ่ของใจเหลือคม คุณมองไม่พองอารมณ์งานไม่เกลียวกลมสมัครสมาน หมู่มวลเทวดาก็เลยโดนด่าพากันหัวปาน พระพิรุณคุณของเดือดดาลเรียกเลขาธิการ